เด็ดดอกฟ้าสะเทือนถึงฮ่องกงพี่น้องครับ เอาสวัสดีครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้พี่น้องครับ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนนะครับ ขอบพระคุณทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจนะครับ ที่มีให้กันเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้อง กดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมไปถึงแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับ เอามาเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ เป็นหยังผมคือจั่วหัวนะครับ เด็ดดอกฟ้าสะเทือนถึงฮ่องกงพี่น้องครับ ล่าสุดเนาะพี่น้อง อย่างที่เฮาทราบนะครับ อุ๋งอิ๋งมีคนมาจีบแล้วพี่น้องครับ หลังจากนั้นนะพี่น้องนะ ข่าวคราวครั้งนี้นะครับ ไปถึงหูพ่อกานต์ชัยนะครับ และพ่อกานต์ชัยก็ได้มีการวิดีโอคอลมาหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ นี่แหละครับ เฮาอาจจะนะครับ ผมขอใช้คำว่าอาจจะนะครับ บ่เห็นคนอื่นๆนะครับ ไปเที่ยวมีความสุขแล้ว วิดีโอคอลกลับมาหาลูกสาวนะครับ แต่เฮาได้เห็นความฮักความแพงของพ่อกานต์ชัยแล้วนะครับ พี่น้องครับ ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นวิดีโอคอลมา ย้อนเพิ่นได้ยินข่าวนี่แหละพี่น้องครับ เพิ่นก็เลยนะครับ แคปรูปมาแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กไว้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ คือได้ยินข่าวผู้บ่าวมาจีบเนาะ ลูกข่อย เพิ่นว่าต้องฟ้าวกลับซะแล้ว นั่นน่ะพี่น้องครับ พ่อกานต์ชัยโพสต์ไว้แบบนี้เนาะ เป็นการหยอกล้อกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ผมเชื่อว่านะครับ ไปในครั้งนี้ มีของเซอร์ไพรส์อีหล่าแน่นอน บ่ว่าสิเป็นพ่อโจ พ่อนนท์ หรือพ่อกานต์ชัย พ่อฮักทั้งหลายของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ เพราะนะครับ มื้อนี้วันที่ 10 มื้ออื่นวันที่ 11 เพิ่นก็กลับมาแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ ทุกคนจะมาร่วมงานวันเกิดอีหล่าแน่นอน และมีของติดไม้ติดมือมาเซอร์ไพรส์อีหล่าอุ๋งอิ๋งเป็นที่แน่นอนนะครับ พี่น้องครับ ผู้ใดนะครับ พี่น้องครับ คิดสิเด็ดปีกนางฟ้านะครับ อย่าลืมนะครับ เจ้าต้องผ่านอุปสรรค ต้องผ่านด่านของพ่อๆแม่ๆ FC ก่อนอันดับแรกนะครับ ก่อนสิไปถึงนะครับ ชาวคณะนะครับ คนในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมไปถึงนะครับ พ่อเอกแม่หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นอุ๋งอิ๋งคือคนของมหาชนนี่แหละครับ ความฮักความแพงนะครับ ที่ทุกคนมีต่ออีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ผู้นั้นก็อยากเข้าใกล้ ผู้นี้ก็อยากใกล้ชิด มันเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องครับ อันนี้มันเป็นแค่การหยอกล้อเล่นกันนะพี่น้องนะ อย่าเอาไปตีความต่างๆนานา เฮ็ดให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเสียหายนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมานี่มันคือความฮักความแพงนะครับ ของเหล่า FC ที่มีต่ออีหล่าอุ๋งอิ๋ง ผมเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็เชื่อว่าหลายคนเข้าใจในสิ่งที่เพิ่นได้ทักทายมาทางแฟนเพจนะครับ ของพ่อเอกนะครับ เพิ่นก็อยากพูดอยากคุยแหละพี่น้องครับ รักด้วยใจจริงนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะครับ แต่มันก็ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม ไม่ถึงเวลาอันควร ณ ตอนนี้หน้าที่ของอีหล่าคือเป็นศิลปินหาเงินหาทอง เลี้ยงดูครอบครัวให้อุดมสมบูรณ์ยิ่งกว่านี้นะครับ พี่น้องครับ หน้าที่หลักของอีหล่าคือดูแลคนในครอบครัว ตอนนี้อุ๋งอิ๋งคือนะครับ เสาหลักของบ้านนะครับ พี่น้อง เลี้ยงหลายชีวิตนะครับ บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ และอีกหลายๆ คนรอบหลังรอบข้างรอบแอวทุกคนนะครับ ถือว่านะครับ อุ๋งอิ๋งคือเสาหลักนะครับ อย่างที่เฮาเห็น อย่างที่เฮาได้ทราบปรากฏกันเห็นกันอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นทีมหลังบ้านนะครับ ทองพูน แม่น้อย ป้านาง ป้าวัน ทุกคนนะครับ และนะครับ อย่างผม FC คนทำ YouTube ทำช่องนะครับ คนในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดอุ๋งอิ๋ง ที่นำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งนะครับ มีแต่เรื่องดีๆ เข้ามา มีแต่การสร้างรายได้ให้กับคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นนะครับ ปฏิเสธบ่ได้ว่าอุ๋งอิ๋งคือเสาหลักให้กับหลายๆ คน เป็นร้อยๆ เป็นพันคนก็ว่าได้นะครับ พี่น้องครับ ผมก็บ่ปฏิเสธว่าทุกมื้อนี้ที่ผมทำข่าวอุ๋งอิ๋ง ผมเกาะกระแสอุ๋งอิ๋ง นั่นก็แม่นพี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งคือเสาหลักนะครับ ณ ตอนนี้ และอนาคตต่อๆ ไปนะครับ พี่น้องครับ ผมนะครับ ยืนยัน ณ ตรงนี้เลยว่านะครับ ผมก็สินำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งต่อไปนะครับ นำเสนอแต่สิ่งดีๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นนะครับ พี่น้องครับ หลายผู้หลายคนนะครับ 2-3 มื้อที่ผ่านมา ทักมาถามผมนะครับ หลังไมค์มาเนาะพี่น้อง เป็นหยังคือบ่เฮ็ดข่าว ติดตามข่าวต่างประเทศแหน่นะครับ เพิ่นไปเที่ยวฮ่องกงหลายคน ร่วม 30 ชีวิตไปเที่ยวฮ่องกง คือบ่เฮ็ดข่าวเพิ่นแหน่นะครับ แม่นบ่พี่น้อง หลายคนเพิ่นทักมาแบบนี้ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ สำหรับคนที่ทักมาหลังไมค์นะครับ ซึ่งผมขออนุญาตเนาะพี่น้อง เฮาเกิดจากตรงนี้ เฮาก็อยากเฮ็ดหน้าที่ตรงนี้ให้มันดีที่สุดเนาะ เฮาติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งคนส่วนมาก 80-90% ในช่องของคนมักหมอลำนะครับ ตามมาติดตามผมเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมก็สินำเสนออุ๋งอิ๋งเป็นส่วนมากเนาะ ตรงนั้นถ้ามันบ่มีประเด็นอิหยังที่แบบร้อนแรง อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ที่พ่อกานต์ชัยเพิ่นได้ทักมาหาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ผมก็บ่ได้นำเสนอนะครับ ผมจะนำเสนอข่าวเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งซะส่วนมากนะครับ หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ และเชื่อว่าพี่น้องของผมนะครับ ที่มาสนับสนุนคอยดูข่าวอุ๋งอิ๋งนะครับ แม่นบ่พี่น้องครับ ตามนั้นแล้วกันเนาะ เอ้า คลิปนี้บ่มีหยังหลายไปกว่านี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ อันใดกิริยาวาจาใดบ่สุภาพนะครับ กล่าวบ่ถูกใจนะครับ ผมต้องกราบขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมถึงติดตาม เป็นกำลังใจให้กันครับ